In the club, baby, you got to get up. Cause homies, thug homies, yeah, they giving it up.
เอา ยังไงครับก็ต้องกล่าวคำว่ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะ
Low life, yo life, boy, we living it up.
ครับ
Taking chances while we dancing in the party for sure.
วันนี้ก็ ต้องสายให้กับผมตูนอีกแล้วนะ
Slip my girl a forty-four when she crept in the back door.
จาก การสอน วิธีต่างๆนะ
Chickens looking at me strange, but you know I don't care.
ครับก็วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการ
Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set.
เพิ่มคนในช่องตัวเองนะครับ
Take a bullet with some grip and take this smoke on the jet.
ย้ำย้ำนะ ครับว่า ใช้ไม่ได้ จริงนะครับ
Put it down for the father of rap.
เป็นแค่การแบบ
And if you happen to get cracked, trick, shut your trap.
หลอกเพื่อน นะ
Come back, get back, that's the part of success.
ถ่ายรูปเอาส่งให้เพื่อนว่า
If you believe in the S, you be relieving your stress.
เฮ้ย เฮ้ยเรามีคนติดตามเยอะนะอะไรอย่างนี้นะครับก็พิมพ์ไปว่าเลขเข้าช่องยูทูบตัวเองนะครับ ก็เลยเป็นเข้าไปนะครับก็จะเข้าไปที่นี่ครับสตูดิโอที่สร้างนะ นี่ผมใช้ช่องสี่นะครับก็เป็นช่องนะครับ นะครับจะเห็นว่าตรงนี้นะครับมีผู้ติดตามสองคนในเป็นการบายนะ ก็กดที่ก็ไปสองทีสองที เรื่อยๆนะอ่า นะครับ แต่ว่ามัน
Hold up.
ไปแล้วก็กดติดต่อนะครับ
Wait. For my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Wait. For my niggas who be acting too bold, take a
นี่ครับที่เห็นตรงนี้ครับ
seat. Hope you're ready for the next episode.
ตรงนี้
Hey.
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผู้ติดตามสองคนนี้ ก็ ให้กดตรงนี้ครับที่สองทีนะ แล้วก็
You know I'm mobbing with the D O double G.
พิมพ์ไปนะครับว่า จำนวนคนติดตามนะครับสมมติผมจะเอาคนติดตามสัก
Real, it's the next episode.
เป็น
Swirl.
ประมาณสักอืม อืม เป็นแอร์ตรงนี้ครับก็กดไปปุ๊บ เห็นไหมครับขึ้นเลยครับ แต่ ย้ำอีกครั้งนะครับว่า ใช้ไม่จริงนะครับ ใช้ได้แค่ ไปอะไรอะ ไปแบบทำไอ้เนี่ยถ่ายรูปลงโซเชียลนะครับ ลองคลิกดูนะครับลองคลิกออก ออกช่องแล้วก็เข้าใหม่ก็ กดกากบาทนะครับ แล้วก็เข้าเหมือนเดิมครับ เดิมครับ
I got you, you got me, running to the night.
เน็ตช้าหน่อยนะครับ
I follow if you follow, back against the sky. And if they don't like it, they don't like it.
เอ โอพิซซ่า
Guess that
เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ
over it. Run, run, run,
มีช่อง
yeah, yeah, fade into
นะครับดูตรงนี้ก็ได้ครับ นะครับสมาชิกสองคน นะครับมันก็เหมือนเดิมครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ ถ้าเกิดใคร ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็กดติดตามและ subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ